สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะพ้อกับป้าควรคนรักเกษตรคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็สิเป็นคลิปพูดคุยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าป้าควรยังบ่ทันได้มีเวลาหาคลิปเนาะค่ะเนาะ หลังจาก ไปหาหมอมา สองมื้อเนาะค่ะพี่น้องก็ยัง เพลียๆอยู่เนาะค่ะพี่น้องสะลึมสะลืออยู่ ยังบ่ทันมีเรี่ยวมีแรงปานใดป้าควรก็เลยได้เฮ็ดคลิปพูดคุยมานั่งเว้านั่งคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พอได้ไปมาหาแวะกันเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> เสียงกระแหบกระแหงพี่น้องเลย นั่งรถหลายเมื่อยสลบสไล สุดสุดหนทางนอนมีแต่นอนกับนอนพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกะเข้ามาให้กำลังใจป้าควรเนาะค่ะเนาะป้าควรก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง มาบอกมาคุย กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมื้อนี้ คลิปป้าควรยังบ่ทันได้หาคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็สิพยายาม ไปหาคลิปพี่น้อง ได้เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ คิดหาหนทางอยู่พี่น้อง <laughs> คิดยังบ่ทันออก คิดยังบ่ทันพอสองทางมองสิไปอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง โดยกำลัง ยังบ่ทันพร้อมปานใดเนาะค่ะพี่น้อง กำลังนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเราบ่มีเหือมีแฮงแล้วมันเฮ็ดหยังมันก็ยากไปหมดพี่น้อง มันก็ยากไปเบิดได้เลยโลด เพราะว่ามันบ่แข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง คิดหาหนทางอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็เอาคลิปพูดคุยไปก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามารับชมป้าควรเนาะค่ะเนาะอย่าเผาเบื่อเผานายเนาะค่ะพี่น้อง เข้ามาให้กำลังใจกันก่อนจักข่าวเนาะค่ะพี่น้องจักหน่อย ไปหาหมอว่า อาการดีขึ้นบ่เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ถามมาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันดีเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในช่วงขั้นตอนรักษาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มันก็ยังอ่อนเพลียอยู่ โรคหัวใจนี่มันรักษายากอยู่ดอกพี่น้องมัน ติดตัวเท่ามื้อตายเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง คือพยายามอย่าเฮ็ดงานหนักแล้วก็ สิ่งที่อันใดมันออกกำลังนะพี่น้องมันออกกำลังบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดงานเบาๆไปเนาะค่ะพี่น้อง หุงข้าวล้างถ้วยซักผ้าแหน่ไปนิดๆหน่อยๆจั่งซี้มันได้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่สิไปเฮ็ดไร่ไถนา นำเพิ่นเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เขาให้คลำเอาเฮาก็ต้องคลำเนาะค่ะพี่น้อง โรคนี้มัน อืมเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจมัน เลือดมันไหลเวียนบ่สะดวกเนาะค่ะพี่น้องมันก็เลยทำให้เฮานี่ บ่มีเรี่ยวแรงโรคหัวใจนี่ก็อันตรายไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง มันก็เป็นโรคที่เสี่ยง คน บางเทื่อมันก็หัวใจขาดเลือดหรือว่าหัวใจล้มเหลวจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง มันก็อันตราย แต่ก็พยายามอย่าให้มันเมื่อยหรือว่ามันเครียดเนาะค่ะพี่น้อง การดูแลรักษาเรื่องของโรคตัวนี้ อย่าให้มันอย่าให้มันมีความเครียด แล้วก็อย่าทำงานหนัก เฮาก็อยู่ได้โดนอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ทำใจเฮาให้สบายให้เฮามีความสุข ไปวันๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ได้ อันนี้คืออยู่ได้โดนเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เว้าไปเรื่อยบ่มีสาระมีหยังดอกค่ะพี่น้องก็ คิดได้ก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พูดไปเรื่อยสาระไม่มีเขาว่าเนาะค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ คันสุขภาพร่างกายดีแล้วคนเฮามันก็ดีไปเบิดซุอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจมันก็ตามมาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็คือมัน เฮาก็เฮ็ดอันใดที่เฮามีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง ป้าก็ มีความสุขกับการ เล่น YouTube ก็มีความสุขไปจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อเฮา ไปดูๆหลายมันก็เมื่อยอยู่ได้ล่ะพี่น้อง ก็ ห่างๆไปเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ คือเฮามีความสุขในทางนี้เฮาก็ต้องหันมาทางนี้จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าสุขภาพเฮามันบ่ดี สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราเนาะพี่น้อง ถ้าสุขภาพบ่ดีแล้ว มีหยังมันก็ตามมาหมด บ่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่นว่าแม่นแท้ๆเด้พี่น้อง ไม่เป็นโรคคือลาภอันประเสริฐ ถ้าคนเฮาเป็นโรคแล้วมันก็ ก็มีความทุกข์ในระดับหนึ่งคือกันเนาะค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องดูแลสุขภาพของเฮา เพื่อเฮาสิได้อยู่กับลูกกับหลานไปดนๆเนาะค่ะพี่น้อง ต้องดูแลสุขภาพ อย่าทำงานหนักกินอาหาร ไอ้พักผ่อนให้เพียงพออย่าทำงานหนักกินอาหาร ไอ้ที่มีวิตามินจังซี่เนาะค่ะเนาะ บาง อาหารบางชนิดเราก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะโรคแม่งนี่ กินไข่ไก่กินแต่ไข่ขาวไข่แดงบ่ให้กินพี่น้อง ไม่ให้กินเนื้อสัตว์ที่มันหยาบๆ ที่มันจังเป็นเนื้องัวเนื้อหยังจั่งซี้มันกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เนื้อหมูก็กินได้แต่ว่าอย่าให้ถี่ ให้กินเนื้อปลา จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเออเฮาดูแลสุขภาพเฮาอย่าพยายามให้ไขมันเฮาเพิ่ม ขึ้นมันสิไปอุดตันหลอดเลือดแต่มันสิทำให้เฮาเมื่อยแล้วก็หายใจยากจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเฮา ค่ะคลิปนี้ป้าควรก็เว้ามายาวแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ คลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรยังบ่ทันได้มีคลิปเนาะค่ะเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็มาให้กำลังใจป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอบพระคุณมากมายนะคะ